สวัสดีค่ะ I love to review อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิว ตัวมาสก์ผม Sunsilk Jelly นะคะ ตัวนี้ได้จาก 7-Eleven มาในราคา 15 บาท คืออยากลองนะคะ มาลองดูกันนะ คืออะไร Sakura and Raspberry Jelly Treatment Jelly Treatment นะคะ เป็น Jelly Treatment เนื้อ Treatment บางเบา ฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมนุ่มสวยเปล่งประกายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไม่กล้าซื้ออันใหญ่ต้องเอามาลองก่อน เดี๋ยวนี้ที่เซเว่นก็จะมีอันเล็กๆให้ลองเยอะแยะนะคะสำหรับคนที่เดินทางหรือว่าอะไรนี่เนาะ ก็จะสามารถไปซื้อ หรือว่าอยากซื้อเป็นลองเป็น tester ได้ 15 บาทเองนะคะ ซันซิลไม่ได้ใช้ซันซิลมานานแล้วเนาะ ผมเราเป็นผมทำสีนะคะ แล้วก็ผมแห้งเนาะ จะรอดไหม ซันซิล Natural Sakura and Raspberry Jelly Treatment ครั้งแรกของซันซิลที่ทรีทเมนต์บำรุงผมผสมผสานพลังธรรมชาติมาในรูปแบบเจลลี่ เนื้อบางเบาสูตรพร้อมคุณค่าจากซากุระญี่ปุ่นและราสเบอร์รี่ seed oil ใส่ oil ราสเบอร์รี่นะคะ จากแคนาดาด้วยนะ ช่วยคืนชีวิตชีวาให้ผมแห้งหยาบจากความร้อนกับนุ่มสวยเงางาม พร้อมช่วยปกป้องผมเสียจาก UV เนื้อเจลล้างออกง่ายกว่าทรีทเมนต์ทั่วไป และไม่ทำให้ผมลีบแบนไม่เหนียวไม่หนักจนคุณสามารถใช้ อ้าวใช้ได้ทุกวันด้วยเหรอ เป็นทรีทเมนต์ที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ทดสอบกับปอยผมที่ผ่าน UV ด้วยเทคนิค DSC คืออะไรเหรอ <laughs> DS เทคนิคคือ DSC คืออะไรคะ ถ้าใครรู้เฉลยให้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราไม่รู้ เมื่อใช้คู่กับ Sunsilk Natural Sakura and Raspberry Shampoo สปอนเซอร์ต้องลงกับแชมพูด้วยนะคะ และครีมบำรุงผม เมื่อเทียบกับทรีทเมนต์สูตรอื่นของ Sunsilk นะคะ ไม่ได้เทียบกับแชมพูอื่นนะคะ เทียบกับสูตรอื่นของ Sunsilk อ่ะ มาดูนะใช้ยังไง หลังชโลมผม หลังสระผมชโลมทรีทเมนต์ให้ทั่วเส้นผมแล้วนวดเบาๆทิ้งไว้1นาที แล้วล้างออกให้สะอาดเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นควรใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ Sunsilk Natural Sakura and Raspberry ให้ครบสูตรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เห็นผลคือใช้ไม่ครบสูตรนะคะ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ใช้หลังสระผมเหรอ เรานึกว่าใช้นวดก่อนสระ โอเค งั้นเราต้องไปสระผมก่อน แล้วก็ <laughs> เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นกลิ่นยังไง แล้วมันจะนุ่มไหมเนาะ อ่ะ ไหนบริษัทไนลอน ไหนผลิตภัณฑ์ของ Unilever นะคะ ไหนไหนไหนลองดูส่วนผสมหน่อย มีอะไรสะดุดตาบ้างไหมเอ่ย ไม่มีอะไรเนาะ Raspberry Seed Oil นะคะ ธรรมชาติที่เขาใส่ อะไรไม่รู้อะพลูอะไรคืออะไร Flower Extract นี่คือดอกอะไรอะ เออ มี Flower Extract อีกหนึ่งอันคือดอกอะไร น่าจะอารมณ์แบบดอกซักอะไรสักอย่างกับดอกซากุระแหละอีตัวชื่อวิทยาศาสตร์อันเนี้ย โอ้ ถ้าใครรู้บอกด้วยนะคะ เนาะ ถ้าเป็นเภสัชน่าจะดีเนาะ จะรู้หมดเลยอย่างเงี้ย เออ อ่านแล้วก็แบบรู้เลยว่าใส่อะไรบ้าง
ต่อนะคะอันนี้คือ
เนื้อสัมผัสนะคะ เป็นเนื้อเจลไม่ได้สีชมพูนะ เป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อเจลสีขาวๆใสๆเนาะ นี่เนาะ ดูไม่ค่อย <laughs> เออ เป็นเนื้อเจลนะ เจลลี่ทรีทเมนต์ก็เหมือนเนื้อครีมใสๆข้นๆมากกว่า เนาะ ไม่ค่อยเจลลี่เท่าไหร่ แล้วกลิ่นเหมือนอะไรรู้ไหม เคยใช้ซันซิลสีชมพูไหม นั่นแหละ กลิ่นเหมือนซันซิลที่เป็นทรีทเมนต์ใส่ผมสีชมพูอะค่ะ ทรีทเมนต์ฮิตๆสมัยก่อนอะ leave in leave oil อะไรสักอย่างที่มันเป็นขวดสีชมพูแล้วปากแหลมๆอะ เออจำได้ว่าเราเคยใช้ตอนอยู่ชั้นไหนอยู่มัธยม อยู่ม.3 นานมาก 10 กว่าปี โอเคกลิ่นนี้เลยนะคะ แต่ใช้ไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่นะ เยลลี่ไหมเยลลี่ไม่ค่อยเยลลี่เท่าไหร่เนาะ